วันนี้วันเปิดเทอมแล้วน้องซูกัสต้องไปโรงเรียนวันแรก ซูกัสตื่นเร็ว7 โมงแล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ ชุดนักเรียนซูกัสก็ต้องเปลี่ยนนะคะทุกคนจากไซส์ M กลายเป็น XL เพราะว่าน้องซูกัสตัวโตกว่าเดิมเยอะเลย ซูกัสเอาพวงกุญแจคิมมอน แล้วก็ตุ๊กตาแคร์แบร์ห้อยติดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วย แล้วยังมีรูปซูกัสติดกระเป๋าด้วยนะ คุณแม่ให้ตังค์น้องซูกัสไปซื้อขนมกินในโรงเรียนโตแล้วน้องซูกัสซื้อขนมกินเองได้แล้วนะคะทุกคน ซูกัสเลือกกระติกน้ำใหม่เป็นลายลาบูบู น่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วก็พกที่นอนไปโรงเรียนนะคะนอนกลางวัน น้องซูกัสไปโรงเรียนวันแรกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ปีนี้น้องซูกัสขึ้นอนุบาลอะไรแล้วคะ
อ.3
อ.3แล้วค่ะ เป็นรุ่นพี่แล้วใช่ไหมคะ เป็นรุ่นพี่แล้วต้องดื้อไหมคะ
ต้องดื้อ
ไม่ต้องดื้อค่ะ ซูกัสพร้อมไปโรงเรียนแล้วใส่ลายแมทหมีไปโรงเรียนกันเลย ปีนี้ซูกัสโตขึ้นมากเลยซูกัสต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น บางอย่างก็ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ตอนน้องซูกัสไปโรงเรียนวันแรกอนุบาล1ซูกัสร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ร้องไห้แล้ว คุณแม่เป็นกำลังใจให้น้องซูกัส เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะซูกัส แล้วเราใกล้ถึงโรงเรียนน้องซูกัสแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรกรถติดเรามาสายนะคะ ซูกัสไม่ทันเคารพธงชาติเลย มีป้ายต้อนรับเปิดเทอมด้วย ถึงโรงเรียนแล้วน้องซูกัสตั้งใจเรียนนะคะ กินข้าวเยอะๆนอนกลางวันด้วย เดี๋ยวตอนเย็นคุณแม่มารับนะคะ ถึงตอนเย็นแล้วผู้ปกครองมารับนักเรียนนะคะรถติดยาวมาก คุณแม่ก็เดินมารับน้องซูกัสแล้ว ซูกัสไม่อยากกลับบ้านเลยอยากเล่นกับเพื่อนต่อค่ะ
น้องซูกัสเปิดเทอมเรียนวันแรกเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ หนูชอบไหมคะโรงเรียน
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ แล้วพรุ่งนี้ไปอีกไหม
ดีค่ะ
แล้ววันนี้หนูร้องไห้ไหมคะ
ไม่ร้องค่ะ
ไม่ร้องนะคะ
แล้วทุกคนไปโรงเรียนวันแรกสายเหมือนน้องซูกัสไหม หรือว่าไปโรงเรียนวันแรกแล้วร้องไห้กันหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะ คลิปหน้าเราเจอกัน บ๊ายบาย วันนี้ฝนตกที่บ้านหลังจากร้อนมาหลายวัน ซูกัสตื่นเต้นมากๆ ฝนกำลังจะตก
ลมแรงจังเลยพัดแรง
อุ้ย
โอ้ฝนตกมากเลย
เล่นน้ำไหม
เล่นอ่ะอยากเล่นไหมลูกัสเล่น
น้ำฝน
เดี๋ยวรอฝนตกลง
ฝนตกลงมาแล้วพี่เตตากับน้องซูกัสเล่นน้ำฝนสนุกกันมากๆ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ พี่เตตากับน้องซูกัสเล่นน้ำฝน
ล้มล้ม
แล้วทุกคนเคยเล่นน้ำฝนกันหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เล่นน้ำฝนแล้วสนุกกันมากไหม
เล่นน้ำฝนครั้งแรกสนุกมากไหม
สนุกมากเลยเย็นมากเลย
ชอบป่ะ เดี๋ยวแอบแม่มาเล่นอีกไหม ถ้าคุณแม่รู้จะเป็นไง
จะโมโห
โดนตีเปล่า
แล้วก็จะหนี
เออเล่นโอ้ยมันตกหนักแล้วคนโอ้ยตกหนักแล้ว
พี่เตตากับน้องซูกัสได้แอบคุณแม่เล่นน้ำฝน
เตตัสซูกัสทำอะไร
ไม่เล่น ฝนกัน
ไม่เล่นเลยใครบอกให้เล่น
เอ้าก็แต่ตัดตก
เตตาบอกน้องเล่นน้ำฝนเหรอ ฮะเดี๋ยวจะโดนเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยอาบน้ำเข้าบ้านเลยเดี๋ยวโดนตีทั้งคู่เลยฮะบอกผมไม่เล่นน้ำฝนใช่ไหม
ฝนก็เริ่มตกหนักแล้วนะคะทุกคน คุณแม่ต้องรีบเก็บจักรยานเข้าร่มก่อน
ทีหลังห้ามไปเล่นอีกนะคะน้องซูกัสโอเคไหมเดี๋ยวจะไม่สบาย
คุณแม่หนูไม่เล่นรถฝนอีกแล้วค่ะ
แล้วทุกคนเคยแอบคุณแม่ไปเล่นน้ำฝนเหมือนน้องซูกัสหรือเปล่า ถ้าทุกคนไปเล่นน้ำฝนระวังเป็นหวัดกันด้วยนะ วันนี้จะมาดูเบื้องหลังซูกัสเล่นละครเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคหนึ่งที่ช่องเฮฮาทีวี พี่เมย์จะเป็นคนถูตะเกียงนะคะทุกคน แล้วเจนนี่ก็ออกมา
สวัสดีนะท่านหนูชื่อว่าเจนนี่ ถ้าหาข้อได้3ข้อ
เจนนี่ออกมาแล้วขอพรได้ตั้ง3ข้อแล้วพี่เมย์จะขอพรอะไรบ้างอะแล้วทุกคนน่ะถ้าได้ขอพรจากเจนนี่3ข้อแล้วจะขออะไรมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ตอนนี้พี่เมย์กับน้องซูกัสกำลังท่องบทแล้วก็เข้าบทกันอยู่นะคะ ทุกคนซูกัสกำลังท่องบทในใจอยู่นะคะ ทุกคน พี่เมย์สั่งเจนนี่ทำอะไรอะ
อะไรได้ค่ะเจ้าไร
พี่ซิงกับพี่เตตัสเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วทำไมเข้ามาบ้านของเจนนี่ แล้วทำไมไม่กดกิ่งเข้าบ้านล่ะ แล้วก็มีพี่พบกับพี่ภูมิด้วย พี่พบกับพี่ภูมิกำลังถ่ายอยู่นะคะ แต่ก็ลืมบทก็ต้องถ่ายใหม่ แล้วฉากนี้เกิดอะไรขึ้นของบ้านพี่เมย์กันนะ เจนนี่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อช่วยพี่เมย์ เฮ้ยทุกคนพี่แพรมีจีนนี่ที่มีคาถาด้วย พี่แพรใช้คาถามาทำอะไรแล้วมันเสกอะไรอะพี่แพรกำลังเสกเจนนี่ เราต้องใช้เวทมนต์สู้กันนะคะทุกคน วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ เราเล่นละครแบบชิลๆเลย เอ๊ะคุณยายเล่นเป็นตัวละครอะไรเนี่ย ใส่ชุดแบบนี้ตัวละครดีหรือตัวละครร้ายนะ คุณยายรับบทเป็นคุณยายเจนนี่พี่แพร แล้วตอนนี้คุณยายพี่แพรกำลังจะปรึกษาอะไรกับพี่แพรอยู่นะ ต้องมีแผนการอะไรแน่ๆเลย เจนนี่จะรับมือได้ไหมนะ ทุกคนอย่าลืมติดตามที่ช่องเฮฮาทีวี กดดูเลยนะ